ตอนแรกก็ตื่นเต้นกลัวกลัวที่จะบอกเขาแล้วเขากลัวคิดว่าเฮ้ยเราพร้อมหรือยังหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆเราไม่รู้ว่าพร้อมเมื่อพร้อมเนี่ยมันเมื่อไหร่มันต้องมีตังค์เท่าไหร่มันถึงจะพร้อมอะไรเงี้ยครับ
เด็กสมัยนี้
ฟังค่ะแบบ
เกิดมาแล้วบอกภูมิใจดิ
ค่ะ
ใช่ป่ะนี่บอกตรงบอกตรงนี่ตั้งชื่อรองเลยนะ
จะได้อุ้มหลาน เออชื่อ
อ่าชื่อชื่อ
มีเจ้าสัวมีเจ้ามือ มีมีเจ้าเข้า ให้เลือกเอา
สวัสดีกว่า
อ่า
ทีแรกตกใจ
เออ
ตกใจบอกลูกก่อนเฮ้ย ถ้าอย่างนี้เราต้องทำให้ถูก ตามประเพณีเขานะต้องแต่งงแต่งงานลูกนะอะไรนะแต่เขาก็ไปคุยกับกับกับทางแฟนเขาแล้วก็ทางพ่อแม่เขาทางนู้นเขาตกลงกันแล้วว่า
ใช่ครับ ทางพ่อแม่
เขาอยากจะแต่งงาน
ค่ะ
ต่อเมื่อเขาจะเดินจูงลูกเขา
มีน้อง
อะไรอย่างนั้นก็ไปไปตีมเขาแล้วก็โอเคก็แหละ
แต่ก็ต้องทำให้พ่อแม่ของฝ่ายฝ่ายฝ่ายสาวเจ้าหญิงเขาไอ้เจ้าสาวเขาแบบว่าโอเคก่อนนะครับ เพราะไม่เราบางบางคนมันอาจจะไม่โอเคไงแบบเฮ้ยเขาอาจจะบังคับให้แต่งกันก่อนหรืออะไรแต่อย่างนี้เราก็ได้คุยกัน
อ่า
คือเราคุยกันแล้วภายในครอบครัว
เรียบร้อย ใช่ ใช่ครับ
คือรับรู้กันหมดแล้ว
รับรู้กันหมดทุกคนครับ
ค่ะ
เด็กสมัยนี้
ฟังค่ะแบบพี่เท่งภูมิใจไหมหลานเราเนาะ
ก็เกิดมาแล้วบอกภูมิใจดิ
ค่ะ
ใช่ป่ะนี่บอกตรงบอกตรงนี่ตั้งชื่อรองเลยนะ
จะได้อุ้มหลาน เออชื่อ
อ่าชื่อชื่อ
อะไรนะ
ชื่ออะไร
ไม่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณเจเจตรินนะ
อ่า
เออเออ
ที่ตั้งชื่อลูก เจ้าสมุทรเจ้านาย
เออ
ใช่ป่ะ
เออ
อ่า
ผมเหรอเจ้าสัวไง
อ่า
จริงปะเนี่ย
เอาไหมผ่านไหมผ่านไหม
มี มีสามช้อยมีเจ้าสัวมีเจ้ามือ
เขาบอก
มีมีเจ้าเข้า ให้เลือกเอา
สวัสดีกว่า
อ่าอ่าเฮงว่าไงอันอันไหนดี
ผมผมยังไงยังไงก็ได้ครับจริงๆอ่ะต้องบอกว่าชื่อผมเนี่ยผมเป็นคนอายมากนะเวลาผมอยู่ในโรงเรียนหรือว่าอะไรเพราะว่าคนเขาจะเวลาอาจารย์ขานชื่อเนี่ยจะแบบแบงก์ก๊อฟอะไรจนมาถึงชื่อผมเขาจะงางงายงายเฮงงอเฮงครับเฮงเฮงอะไรเงี้ยผมจะผมจะเรียกให้เรียกแค่เฮงตลอดเพราะเราเราเขินนะชื่อแรกเพราะว่ามันไม่เหมือนใครเลย
อ่าอ่า
แต่ว่าต้องถ้าถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นในในคอนเทนต์คลิปผมอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาบอก
อ๋อแต่ยังไม่ได้เฉลยเพศเพศน้อง
ใช่ใช่ยังครับยังแต่ถ้าเป็นผู้ชายเขาเขาบอกเขาเขาอยากได้เจ้าสัว
อ่า
เออ
เอาโอเคนะชื่อนี้
เจ้าสัวเจ้าสัวเจ้าทรัพย์
โอ้ย
เอ
อ่า
อ๋อค่ะ
อ
เตรียมรับขวัญไว้ยังคะ
เออ
เตรียมรับ
อะไรนะ
เตรียมรับขวัญยังคะ
ขวัญ รับขวัญหลานคนแรก
ทำไมชอบให้พี่เสียเงินเนี่ย
แหมเราก็เตรียมอยู่แล้วสองล้านไงสองล้านนี่
เออสองล้านที่ที่ที่ยักไว้
เออ
ค่ะเดี๋ยวรอข่าวดีนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรามาบอกในในช่องแกงแบนแล้วกันนะว่าจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายก็ให้รอติดตามดู
แต่นอกจากนั้นก็คือมีซื้อบ้านล่าสุดก็คือเออ
อ่าใช่ครับเพิ่งซื้อบ้านเพิ่งซื้อบ้านเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราพอเรามีลูกเนี่ยตอนแรกผมมามีรถอยู่คันหนึ่งแล้วพอเรามีลูกเนี่ยเราก็คิดว่าเราอยากจะ ขยับ ขยับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็กล้าที่จะทำอ่ะเพราะว่าจริงๆพ่อกับแม่เขาไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่าเคยโปรยไปก่อนแรกๆแล้วว่าเราอ่ะอยากจะอยากจะซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นยังไม่มีน้องนะครับแต่พอมีน้องเนี่ยเราก็เอ้ยตัดสินใจไม่ยากที่เราจะซื้อเลยแต่ว่าซื้อปุ๊บก็ค่อยมาบอกเพราะกลัวโดนบ่นกลัวแม่กับพ่อบ่นเพราะเขาไม่อยากให้เราทำงานหนักจนแบบ เป็นหนี้หรือว่าเกินตัวสำหรับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็กลัวพ่อแม่เขาคิดอย่างนั้นแต่ว่าผมผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเออผมจะต้องทำให้ได้
อ๋อไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อเพราะพ่อแบบไม่ค่อยกลับบ้านใช่ไหม
เฮ้ยเกี่ยวไหม
เดี๋ยว ซึ่งซึ่งความจริงในในความคิดของวัยรุ่นเนี่ย เขาต้องเดินตามรอยเขาต้องซื้อรถซื้อรถ
ค่ะ
แต่อันนี้เขาคิดเองได้ไง
ซื้อบ้าน
เขาก็ขายรถสปอร์ตไปแล้วก็เอาเป็นรถครอบครัวแล้วเขาก็ไปซื้อบ้าน แล้วก็เราไม่ได้ถามเขาเราเราฟังเขาพูดรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะ
อืม
ในมุมนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยเขาพร้อมที่จะเป็นเป็นเป็นพ่อคนแล้วไง
เออ
มีครอบครัวแล้วไงก็เลยเขาจะขายรถเขาจะไปออกแลมโบซึ่งเราบอกโอเคไม่เป็นไรลูกงั้นอย่าให้มันนี่เกินตัวแต่เขาก็มาเปลี่ยนเฉยเลยเป็นความคิดที่ดีมาก
โอ้ ค่ะ ก็ภูมิใจเลยเนาะ
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
เพิ่งจะมาเปลี่ยนเปลี่ยนตอนที่มีน้องเนี่ยแหละครับเพราะว่าเราพอพอเราเราขายรถเราอยากจะออกรถใหม่แต่พอแบบมีปุ๊บเราก็เปลี่ยนเลยเป็นเป็นรถแบบรถรถที่มันมีคาร์ซีทได้อะ
อืม
ไม่รู้ไม่รู้เป็นไรหาเขาหาเงินง่ายมากตั้งแต่เสรีนะ
เหมือนโงเ่เฮง
<laughs> ขายเขียงขายเขียง
ขายเขียง
ขายเขียง
เขาหาเงินไหนก็หาเงินง่ายมากเลยเนี่ย
อ๋อ
เออ
เหมือนโงเ่เฮงเต็มตัวความเป็นคุณพ่อมาก
เออ
เออ
อ่าครับจริงๆจริงๆผมก็คือผมก็ชอบเด็กนะผมเล่นกับเมย่าเราเราเห็นเขาโตมาเราก็จะซื้อของขวัญซื้อของเล่นให้เขาตลอดแล้วก็แบบทั้งน้องทั้งลูกลูกหลานหรืออะไรอย่างเงี้ยพอแต่เราไม่คิดว่าเราจะมีไงพอเรามีแล้วก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นกลัวกลัวที่จะบอกเขาแล้วเขากลัวคิดว่าเฮ้ยเราพร้อมหรือยังหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆเราไม่รู้ว่าพร้อมเมื่อพร้อมเนี่ยมันเมื่อไหร่มันต้องมีตังค์เท่าไหร่มันถึงจะพร้อมอะไรเงี้ยครับผมก็แต่พอในเมื่อมันมาเราก็บอกบอกทางพ่อแม่ผู้หญิงก่อนแล้วค่อยมาบอกพ่อนะ
ๆอ่า
บอกเขาก่อนเพราะว่าเรากลัวเขาตกใจเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาอะมองเราว่าเฮ้ยมึงทำงานได้ยังหาตังค์ได้ขนาดไหนวะหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะเดือดร้อนเขาอะครับง่ายๆ
ตก ตกใจดอกเอ้ยมีน้ำยานี่หว่า
อ่าพี่เท่งเราภูมิใจขนาดไหนครับวันคือปีนี้โหงวเฮ้งโตขึ้นแล้วไปเซอร์ไพรส์ทุกอย่างอืมแบบทำ
ได้ปีทองนะเออ
โอ้โห
เพิ่งเพิ่งเรียนจบปีนี้แล้วก็บวช
เอ้า
เออ
ปีนี้พร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่มันมันเซอร์ไพรส์วันนี้ปีนี้บอกปีนี้เป็นเป็นปีที่เขาให้ความภูมิใจกับผมมากมากเลย ซึ่งซึ่งถ้ามันแสดงออกได้ผมโอ้ย สิ่งที่รอคืออะไรอย่างนี้ คือหนึ่งเขาเติบโตด้วยตัวเอง วันหนึ่งเขาบอกพ่อผมพร้อมจะบวชแล้วโอ้ย
อืม
น้ำตาเราร่วงอ่ะ
อืมอืม
เราไม่ได้บอกเขาเลยอะไรเงี้ยคือเขาพร้อมอะไรก็ พร้อมจะบวชอยู่ดีเขาออกรถมา
โอ้
อยู่ดีเขาก็ ซื้อบ้าน
โอ้
ซื้อบ้าน ลูกผู้ชายพ่อผมมีลูกอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมัน perfect หมด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มีงานนี้ด้วยนี่
ซึ้งครับจริงๆไม่ไม่ไม่ค่อยหรอกครับจริงๆผมจะไม่มีโอกาสคุยเขาน้อยเพราะผมก็ทำงานของผมกลับมาเขาก็
พ่อเคยพูดอย่างนี้ไหมนี่
กลับมาเขาก็ขึ้นนอนแล้วอ่ะบางทีทำอะไรนิดหน่อยเขาก็เมาแล้วเพราะว่าสองขวดก็เต็มเต็มกราฟแล้ว
เมาแล้ว
เราได้ด้วยเหรอ
จริงๆภูมิใจตลอดแหละครับว่าเรามีแรง support แล้วก็ต้นทุนที่ว่าดีกว่าคนอื่นที่ว่าพ่อคอย support เราตลอดช่วยเราตลอดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องทั้ง ครอบครัวทั้งแฟนทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เอฟ ซี ที่เขาตามช่องเราแล้วก็ดูเราตั้งแต่ชอบพ่อเราไปยันชอบเราก็ขอบคุณที่ทั้งด่าทั้งติชมอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันไปได้เรื่อยๆผมว่าก็เฉยๆกับคนที่ด่านะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้รู้จักเราจริงๆแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส
มันเหมือนเป็นแรง
เราเป็นลูกคนดังยังไงพ่อถ้าผมเป็นคนดังแล้วสมมตินะถ้าผมเป็นดาราแล้วผมมีลูกผมก็จะช่วยลูกผม
อ่า
อืมถ้าเป็นผมอ่ะ
คนด่านี่คือแรงผลักดันไหมคะ
ใช่ครับอย่างอย่างอ่ย่างอย่างเต็มที่เลยครับเพราะว่าเราโดนดูถูกว่าเราอ่ะใช้ตังค์พ่อแม่เรียนนอกมาแบบ
ใช อืม
ใช้ตังค์พ่อแม่มึงไม่ต้องทำงานมึงก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยแล้วทำ YouTube เนี่ยถ้ามึงไม่ทำ YouTube เนี่ยมึงจะหากินกันได้ไหมแต่ผมทำหลายอย่างผมทำหลายอย่างแต่แต่เราก็ไม่ได้บอกอะครับ
เอาวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วอยากจะบอกอะไรกับคน
อุ้ยยังยังยัง <laughs> ยังไม่อย่าเรียกว่าประสบความสำเร็จเลยดีกว่าเรียกว่าแบบว่าผมก็พอมี
ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จ
ก้าวไป
ประสบการณ์ก้าวไปอีก step ทีละ step ครับ by by year ปีต่อปีเราก็พยายามมีเป้าหมายทุกทุกปี
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ